สวัสดีค่ะ จะพาดูมะม่วง เริ่มจะแก่แล้ว เริ่มจะเก็บได้แล้วค่ะ เก็บไปเยอะมากเลย เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปดูผักที่หายากมากที่สุด ต้นข้าวสาร อันนี้เก็บไป5 โลแล้วเนี่ย ฟักที่ปลูกไว้กระดกดกพี่ๆ ตอนนี้เริ่มจะเก็บได้แล้วค่ะ ติดลูกเยอะ ไหนเห็นเยอะเลยอะ ใบมันบังอะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูผักที่หายาก บริเวณนี้เนี่ยณัชชาเริ่มปลูกไปในกระเจี๊ยบ ฝักกระเจี๊ยบ อันนี้ก็จะลงพริกกะเหรี่ยง บริเวณนี้เหมือนเพิ่งดายนะคะพี่ๆ ทำไมหญ้ามันขึ้นมาอีกแล้ว อันนี้บ่อปลาพันธุ์ปล่อยปลาสลิดของลุง พอแกวิทย์ขึ้นมาแกก็จะเอาแม่พันธุ์มันมาไว้ในบ่อเนี้ย เดี๋ยวดูให้พี่ๆดูก่อน นี่ค่ะในบ่อปลาพันธุ์ นี่บ่อปลาสลิด เห็นลุงเมื่อวานลุงบอกว่าลุงเจอตะภาพ 4-5 ตัวอยู่ อันนี้ก็คือตากพื้นนะคะพี่ๆ ตากพื้น 15 วันแล้วก็จะปล่อยน้ำเข้ามา ปล่อยน้ำเข้ามาแล้วก็เหมือนกับว่าให้หญ้ามันงอกขึ้นก่อน แล้วก็ปล่อยปลาในบ่อปลาพันธุ์บ่อนี้ค่ะ แล้วก็จะฟัก เขาเรียกฟักลูกปลา ฟัก แล้วมันจะ <coughs> เขาเรียกไข่ปลาเนอะ ไปเดี๋ยวจะพาไปดูต้นข้าวสารหายากมากเลยค่ะพี่ๆมะม่วงยังเก็บไม่ได้ อุ้ยกระรอกแทะ เดี๋ยวเก็บพี่ๆสงสัยต้องมาเก็บแล้วเนี่ยดูเลย ดูมันกินอ่ะ โอ้ย ไปดูนะคะพี่ๆต้นนี้ที่โคราชหายากมากเลยค่ะ ต้นข้าวสาร ทางเดินก็จะเห็น พี่ๆเห็นไหมยอดมะระขี้นกมันเริ่มขึ้น ถ้าเป็นหน้าฝนมันจะขึ้นเต็มเลยค่ะ เต็มคันบ่อ เยอะมากๆเลยค่ะถ้า ไอ้เนี่ยต้นมะระขี้นกอะค่ะ ใกล้เจอแล้วพี่ๆต้นไม้ที่หายาก เขาเรียกต้นข้าวสารดอกมันจะเป็นสีขาว ดอกมันสามารถเก็บมาแกงส้มได้นี่พี่ๆเริ่มขึ้นเยอะมากเลยค่ะเนี่ย พวกพี่ๆเคยเห็นไหมคะเนี่ย ใครสนใจบอกได้นะคะแล้วมันจะเป็นเถาพันอยู่ตามต้นไม้แล้วจะมีดอกสีขาวมันเหมือนดอกขจรฝักก็เหมือนฝักขจรนะคะ แต่ดอกมันจะกินอร่อยกว่าดอกขจรอยู่ สามารถแกงส้มได้ นี่พี่ๆขึ้นมาเยอะเลยค่ะเนี่ย ต้นเล็กๆเพียบเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่ง บรรยากาศเช้าๆก็เป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วค่ะเนี่ย เยอะมากเลยค่ะพี่ๆเอ้ย นี่เริ่มเป็นเครือแล้วเนี่ยเริ่มเป็นเถาพันธุ์ขึ้น นี่ค่ะเนี่ย เริ่มพันธุ์ขึ้นแล้ว ถ้าเต็มที่ก็จะดอกออกสีขาวหอม ผัดใส่ตับก็อร่อยค่ะจะมาแกงส้มก็ได้ดอกมัน เยอะเลยค่ะเนี่ย เนี่ยเยอะเลย อยู่ตามคันบ่อเพียบ มะม่วงก็สุก สุกก็ร่วงเพียบเลยค่ะพี่ๆ ไม่ได้มาเก็บมัน มะม่วงลูกเล็ก เริ่มจะแห้งแล้วค่ะเนี่ย ตากพื้น15 วันนะคะ เนี่ย พี่ๆเห็นไหมคะเนี่ย มะระขี้นกมันก็จะ ขึ้นตามบริเวณคันบ่อ ยิ่งหน้าฝนยิ่งเยอะเลยค่ะ <coughs> พาพวกพี่ๆชมผักที่หายาก สะเดาดินก็เริ่มงอกแล้วค่ะ ที่คันบ่อเนี่ย เนี่ยสะเดาดินน่ะ จะเป็นต้นเล็กๆ ถ้าฝนตกมาพี่จะงามมาก ถ้าสะเดาดินนะคะ หรือภาษาโคราชเขาจะเรียกผักอะไรเนี่ย ผักแก่นขมอะค่ะพี่ ผักแก่นขม ถ้าบ้านหนูก็เรียกผักไล ผักไลมันจะมีไลขมกับไลจืด เนี่ย มะระขี้นก กระถินริมรั้ว กระถินก็งามงามยอดกระถินน่าจะกระถินใหญ่นะคะ พาพี่ๆชมแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ